แต่ในการสิงหน้าในอะไร ไอ้ไหม แต่ในการสิงหน้าในอะไร กระโดดจากปลายไททองนี่จึงนำนองลง ก็ลงมาแล้วมั้ยอ๋อไง แม่เอ้ยลงเลยโลกใครล้านใครอะไรแต่ทำปนี้สงสัยเหลือเกินฮะ เธอได้รับการกระทบกระเทือนเอ่ออย่างชนิดที่เราไม่อาจสามารถจะหาทางออกได้ จึงเลย มีแรงดันทำให้เธอต้องมาหาทางออกอย่างนี้ครับ แม่เอ้ยช่วยจังเลย อืมห้ามห้ามปนี้น่าว่าคงไม่ออกนะ อ๋อไม่แน่อยู่ คนน้ำไม่สิ้นคนน้ำ เขาว่าแล้วว่า มันไม่มีที่สิ้นสุด เนื้อคนห้ามยังมีคนห้ามเดี๋ยวก็ว่าเนื้อควายังมีควาถูกต้องครับพี่เท่ง นั่น จะอาศัย เป็นเพราะไอ้ความโลภโมโทสัน เนื้ออังเรายังมีหม้อข้าวต้ม ปรัชญาแตกเลือดเพ่มึง เออเอาฮะเราจะต้อง ให้เธอฟื้นขึ้นมานะฮะแล้วจะได้ถามเรื่องราว ครับนี่ทำมันเรือเตียน ตายจริงสิ พอเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงสาวสวยอย่างนี้ทำไมไม่รู้พี่หนุ่ย ไม่กล้าเข้าไปแตะต้อง เอ้า แล้วมันปั่นปลือขึ้นมาเรา เออถ้าหากว่าฟื้นขึ้นมา เขารู้ว่า เธอน่ะ โดนแตะต้องจากเรา ไอ้เขาเป็นผู้หญิงไอ้เราไม่เสียหายเราเป็นผู้ชายไอ้เขาสิเขาเป็นผู้หญิง แต่ว่าเราช่วยก็ไม่รอดช่วยนะจริงอะ ประมาณใหญ่ไล่มือนะ สักมือนะ สมมติว่าผู้หญิงนี้ได้ใคร นะ ว่าแล้ว ตะเกียงก็ตอบไม่ถูก นะ เรื่องไรแล้วสัพพสิทธิ์ อืม ปันนี้คือการช่วยเหลือ คือน้องคิดแล้วปันนี้ก็แล้วกันแล้วว่าพระสงฆ์องค์เจ้าวันนะ สมมติว่าเห็นคนเร่นน้ำตกน้ำหรือว่าคนอยู่ในอันตรายคนยิ่งเนี้ยวันนั้น ช่วยได้ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด เพราะถ้าเราไม่ช่วยถ้าเราดูได้แต่ตาก็ไม่ทันกันเลยรักเมตตากรุณา อย่าลืมว่าสิ่งนี้ผู้หญิงนี้มันอันตรายกับเพศพรหมจรรย์ของพระสงฆ์องค์เจ้าท่าน เรียกว่าศัตรูกันอย่างแรงนะกับกับเพศพรหมจรรย์นี้ แต่ว่าอย่าลืมว่าวัดวาอารามนี้ถ้าไม่มีผู้หญิง ไม่มีคนหญิงนี่แย่ เพราะการไปวัดทำบุญนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่คนหญิงมากกว่าเออแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคนหญิงกันว่าอะไร ถ้าแรกคนชายเราไปแล้วบอลหัวบอลอะไรโอ้ แล้วเต็มแฉกๆอะผู้ชายไม่ใช่ไม่ข้าววัดนั้นแต่ว่าข้าวบอกกันแล้วแต่มันไม่สม่ำเสมอว่าที่นี่คือแล้วว่าการทำบุญตักบาตรว่าเจ้าเจ้ากับบางคนยิงดอกครับคนยิงกันหน้าที่ก็แม่บ้านแม่เรือนเกี่ยวกับเรื่องอาหารการครัวการไฟที่นี่การทำบุญตักบาตรให้คนชายเราต้องออกไปทำงานนอกบ้าน อ่าต้องต้องสังคมว่ากระชาย นะที่นี่ก็ น้องต้องถือมันอย่างพระถ้าถือมันอย่างพระก็เราช่วยได้นี่ไม่ผิด ไม่ผิดเพียงเราช่วยเขาเขารอดหรอก ช่วยเขารอดเออช่วยเขารอดแต่ได้ท่ามแรกที่ว่า เรื่องไอ้ไรปันปลือโยนในโลกไหนนั่นทางนี้อยู่บ้านน้อย เรื่องมันปันปลือที่ต้องมาหาทางออกพันนี้ฮะ ไม่น่าตายนะกวางลี่หงเราก็ลา เราก็ลาแล้ว เพราะฉะนั้นลีเตียนเซินต้องช่วย นายลีเตียนเซินนี่นั่งดำน้อยนุนหมอก นั่งกุ้มอยู่นี่ แรงที เอาที่อย่างนั้นต้องช่วยเอาไว้นะแต่ขอน้ำหน่อยฮะ เอาน้ำนี้สิไป หัวเปล่าๆไม่ไปจริงนะอืมว่าแล้ว อ่าอยากน้ำเอากับไม้ก้าวกูหนังเปล่า อ่านี่นะอ่าเรือไม่แล้ว เรือไม่ได้เหงา มึงตั้งใจไรมากางเกง น้ำตั้งใจกางเกงมา กูเอาเอง อืมอืมอืมกลืนได้แล้ว อืมอืมอืมพุงกี่แตก เอามาปลืมอมมา มาถึงพอดีร้อนๆกลืนแล้ว อ่านี่ได้แล้วน้ำนี่ดอกไม้น้องโอ้ดีมากนะเดี๋ยวจะปราบพรม คงจะฟื้นขึ้นมาหรอกฮะแม้ถ้าช้าหน่อยเดียวอ่ะครับช้านิดเดียว เสียหาย อืม แต่ว่าเอ๊ะ ดูเหมือนว่าเราจะหมดหวังอ่ะเธอจะตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทราบ เราเอ๊ะสงสัยจะผิดหวังพันนี้ถ้าว่ามันรู้แน่หรอกเรียกพี่มาถามหรอกมันรู้ไอ้พวกนี้คนตึงเทไม่ตึงเท นายเอาไอ้พี่มึงมาดิ มาจ่ายเป็นประโยชน์ ออกของกูไอ้พี่ไปออกไป อย่าอยู่เปล่าๆขาเจ้าก็ไม่ว่าได้ อ่านมาโยนในเป๋ากางเกงกู มันก็เหมือนกันนะโยกับมึงอดไอ้เต๋ว มันแตกเลือดกูไม่เอาแดงอดแรง วันนั้นตีกองว่าน่ะจงหนำเป็ดตรงไหนเป็ดที่ไต่ห้อง เอ๋ไม่เอาเปรียบเออน้องไม่นั่งตัดใจ เพราะผู้หญิงคนนี้ยังไม่ถึงไม่ถึงทีตาย ทีตายถึงแล้วแต่ได้ ไม่เปลือเดียว วิญญาณออกจากร่างไปแล้วจะไปไม่ไกล ถ้าทำยังไงนะพี่พลาย ไม่ไม่ปรากฏใจเดียวตั้งใจไปถึงไหน ผมผมมือยาว ย่องย่องย่องยิบมันจะแต่เดียว นะฮะเอา เอา ตาจะเดี๋ยวใจ โอ้มือมันยาวจริงไต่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 ใส่แล้วแย่งกันในตอบอลด้านกันเจ้า แล้วซูมซามาเลือกกันลากผอเอ้ย ป้อมไปปะ เนื้อเปรตไหนในป้อมไม่รู้เนื้อกันเลยป้อม เจ้าเจ้าว่าไปต่างนี้ อ่าโอ้ยเก็ตไปแล้ว อยู่ก็ไปป่อนนี้อยู่ก็ไปในห้องก็ ห้องที่นี่ป่อนนี้มันกำลังทำงานอยู่ป่อนนี้ไม่รู้โรงแรมไหน อ่า โบอีตัวกับพวกจ่าอุอืม กำลังอีทำงานอีตั้งเครื่องอยู่ป่อนนี้ แต่มันช่วยมือก็กวาดกับครอบเตียงป่อเอ้ย เออเออเออ อันนี้อะไร อะไรอันนี้ อืม อ่านี่ก้อย ก้อยเล่นยำโยงอยู่ อ๋ออ๋อนี่ว่าโปก ไอ้ไอ้ไอ้ไร เล่มันจะปอบกล้องแปลกๆอ๋ออ่านี่ได้วิญญาณมาแล้วอืม ผมใจเรียบร้อยแล้ววิญญาณ โอ้ เดี๋ยวคงจะฟื้นหรอกฮะ ขอโทษนะ นี่ขอผ้าขอผ้าหน่อยเอาไปไหนห่อมือ ร่องมือเถอะ ยังว่าปลงมาว่ามันเถอะ ไม่รอดหรอก เดี๋ยวคงจะฟื้นนะฟื้นขึ้นมาแล้วยังจะได้รู้อ้าวเห็นไหม รู้สึกว่า อ่า ลองลองลองชี้แลตาตาน้อง ชี้แลตาตาเลือกขึ้นบนไหม เออกูรู้แล้วแต่พวกยิ่งอยากตายพันนี้ดอก เพราะยมบาบานช่วย ยมบาบานอยู่ล้อ คอยท่านใจวัดสวัสดิ์ อย่างเงา มันจะมองกูเลยแหละมึง มันแล้วจนทันใจวัดสวัสดิ์คือก้นถ้าว่าตาเลือกขึ้นบนแสดงว่าไปแล้ว เพราะยมบาบานรุ่นมามา เวลามาเอามายืนกระทางบนหัว ถ้าว่าตาเลือกขึ้นบนแสดงว่าตาแล้วยมบาบานแสดงว่าตกลงแล้วก็ไปแล้วแน่นอน อ่ะทีนี้เขายังมีตาไหนไหมตากระพริบแล้วฮะ ตาพริบขึ้นแล้วปกติตาพริบซาเล่นได้อะมึงกัน ตายไปแล้วกลุ่มตาพริบกลุ่มหยกขึ้นนี่ คุณนึกแม่นางกระกันง น้ำเหลือกันแล้ว ว่าเล่นกัน จนตีปีไก่กันตือตือตือต่อ เออ มาช่วยนางตื่นฝืนไกลนี่มาได้สติ เมื่อนารีประวังนี่ก็ยังไล่ลง คิดว่าเกิดชาติไม่ไงไว้องก็หลอวงนารีทั้งพี่ทั้งคนที่นี่รื้อเขาแหวยมมาทูตนี่นะ อ๋อที่เราอยู่ที่ไหนนะเนี่ย ฟื้นแล้ว เมื่อทีนี้หรือ เมื่อก็ว่าจะมาทูดแดนพิสูจน์ บุญญาเรือกุศล มันสีไม่ทำตามความกังความกังวล ชีร้อนร้อนอุ้มล้านกูมารมาก้าวรุ่นซ่อนก่อนมันสิ
อ๋ออาชี
เหนื่อยเรา เมื่อตอนที่นี่ซ้ำหนักนี่นะ แม่ชีนี่มาจากไหนนะอุ้มเด็กมาด้วยอ้าว เมื่อก้าวรุ่นซ่อนก่อนมันสิเมื่อตอนที่นี่จางซ้ำหนัก แต่ไม่ปริจัก เรื่องราวนี้เพราะจงแล้วแอบพอ
อ๋อ ไหนทำไมจึงต้องทำอย่างนี้ด้วยฮะมัตซีทำไมจึงต้องผิดสัญญาด้วยล่ะ อาชีคะ ก่อนอื่นมัตซีต้องกราบขออภัยอาชีด้วยที่อาชีนะไม่ที่ได้ไม่ได้รักษาวาจามันอย่างที่เคยให้สัญญาไว้กับอาชี อย่าโกรธมัตซีเลยค่ะ นี่ว่าแต่ว่าอาชีนะรู้ได้ยังไงว่า ว่าดิฉันอยู่ที่นี่ ก็รู้ รู้แต่เพียงว่าเธอน่ะตั้งใจจะมาทำอัตนิบาตกรรมต้องการจะมาฆ่าตัวตาย พออ่านหนังสือคือที่นี้เข้ามาเห็นหนังสือก็ไอ้หนูมันร้องให้ก็วิ่งเข้ามาดูมาเห็นจดหมายก็โอ้โหแม่เกือบจะช็อกตายด้วยซ้ำไปก็วิ่งสุ่มซ้ำไปอย่างนั้นน่ะโอ้เดชะบุญนะได้มาพบพอดีนะเนี่ยเออนี่เธอไม่เป็นอะไรเลยค่ะดิฉันผูกคอแล้วค่ะแต่ว่าคน คนกลุ่มนั้นน่ะค่ะ ฉันฟื้นขึ้นมาไม่เห็นคนกลุ่มนั้นแล้ว ฉันนึกว่าที่นี่ยมทูตใช่ไหมคะไม่ไม่ใช่หรอก เอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะก็ดิฉันยังไม่ตายก็ใช่เธอยังไม่ตาย เขาเขาเขาผู้นั้นคงจะเป็นผู้ช่วยเธออย่างแน่ เออนี่นี่เห็นไหมไอ้เจ้าหนูมันเพิ่งจะหยุดร้องไห้เออลูกแม่ไม่ได้มีโอกาสอ่าอุ้มลูกของแม่ไว้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวนะจะมีขอบอกขอบใจเขาซะหน่อยเออจะได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอ่ะฮะ
ชีลูกอ่อน แม่ชีลูกอ่อน แม่ชีลูกอ่อน ชีอะไรลูกอ่อน อ๋อไม่งั้นก็ปักเรียกแม่ชีอ่ะ แต่ไม่ลูกมั้ง แม่ก็อยากกับไม่ลูกชี มันเป็นนู่นแล้ว
สวัสดีครับอาชี ไหว้พระแต่นะจ๊ะ
ไม่ไหวชีอะนะ ไปเล่นก็คนไทยอ่ะ
พระหลานชายชื่ออะไรเหรอจ๊ะ ก็ผมชื่อนารายณ์ครับ อยู่วัดสมเกลี้ยงบอกหมด อยู่วัดสมเกลี้ยง
ว่าแล้ว แล้วเสือ เปรี้ยวขึ้นมา เออคนเราก็แล้วเสือนัดข้าวหลึกมันนั่นแหละนะมาเต็ง นะนะมาเต็งนะ นะเออมาเต็งมาเออว่ะ
การช่วยเหลือเอาไว้ครั้งนี้นะอาชีขอขอบอกขอบใจคณะทุกคน
ไม่ครับคนคนนี้หรอกครับ
อืมก็ถือว่าพรรคพวกเดียวกัน
ครับ
ทำความดีก็มีส่วนของความดีเหมือนกันหมด
ครับส่วนแล้วแต่นั้น
ชื่อนาราอยู่วัดส้มเกลี้ยงลูกเต้าเหล่าใด
เสียใจด้วยครับอาชีพผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ อ่าพ่อนะจำได้ว่าตายแต่ก่อนผมเกิด ส่วนแม่นั้นได้นำผมไปฝากหลวงปู่ทองแดงเอาไว้ที่วัดส้มเกลี้ยงจากนั้นท่านก็หายเงียบเหมือนอย่างกระสาบสูญไปซะแล้วนี่ผมก็มาจากวัดก็เพราะเรื่องนี้นะครับร้อนใจเรื่องจะสืบเรื่องแม่นะก็พอดีได้มาเจอเหตุการณ์เข้าโดยบังเอิญ เธอคนนั้นน่ะ กำลังจะผูกคอ
อืมดีแล้วล่ะนะฮะ ที่เจ้าช่วยเอาไว้เรียกว่าช่วยคนไม่ผิดแล้วนะฮะพ่อนารายณ์ คนผู้นี้เขามีเบื้องหลัง หรือก็มีความกดดันอย่างแรง นารายณ์คงจะ รู้นะว่าบุคลิกลักษณ์อย่างนี้
มองเห็นว่าเธอเป็นคน ที่มีฐานะค่อนข้างจะสูง มองผิวหรือบุคลิกลักษณ์แล้วก็จะต้องเป็นผู้ดี ครับ คงเป็นผู้ดี
เข้าใจถูกต้องอะล่ะ เขานั้นคือเป็นตำแหน่งของพระธิดาฮะพระธิดาใช่ไหมน่ะ โอ้ตายจริง อย่าตกอกตกใจอะไรให้มาก เป็นพระธิดาแห่งราชอาณาจักรภูพิง นะฮะ สมเด็จองค์เหนือหัว ก็ทรงพระวิตกเป็นอย่างมากในพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวของเธอ คือราชารามโรธ กับสมเด็จพระนางเจ้าสุรนารี คือพระธิดานี้เกิดมีพระครรภ์ขึ้น โดยที่ไม่ได้สมสู่หรือ ปราศจากการอภิเษก
อ๋อ ได้อ๋อแล้ว อ๋อ ทีนี้ครับ
ทีนี้ก็ พระบิดาหรือเหนือหัวนะพยายามที่จะคาดคั้นเอาความจริง เธอไม่อาจสามารถที่จะให้ความจริงได้
ไม่ฟังมาเธอละอาย
แต่ความจริงเธอก็ไม่ได้ผิดประเวณี
อ๋อ แล้วไงทีนี้
ต่อมาก็ผู้เป็นพระบิดาหรือองค์พระชนกนี่ต้องการยังไงพิจารณาตัวเองหรือพิสูจน์ความจริงต่อหน้าธนกำนันหรือต่อหน้าบรรดาพระประยุรญาติทั้งหลาย แล้วก็คือทำอธิบาตกรรม หรือก็ให้เจ้าหน้าที่แพทย์ฝ่ายอสัญญกรรมจัดการผ่าท้องเอา ตัวมารหัวขนเนี่ยออกมาเพื่อฆ่าเสีย แต่ว่า ฉันเองน่ะได้กราบทูลเหตุผลบอกว่าควรจะลี้ภัยมาสักชั่วคราว เลยพระธิดาจึงเลยมาอยู่ ที่ภูเขาภูมรกตนั่น โอ้นั่นน่ะเหรอภูมรกตถูกต้อง ทีนี้ก็นั่นแหละสัญญากันไปแล้วอีฉันเองนี้มีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องมดมดหมอหมอก็พอสมควรน่ะ
อ๋อนี่เป็นหมอหมอชีฮะ
ก็เป็นแพทย์อ่ะ
อ๋อครับ โยโยตูนอ่ะแสดง
ไม่ไม่ใช่หรอฮะ
เขาว่านี่กันนี่เชียว ว่าหมอความเหรอมึง ความนี่
เออทีนี้จากนั้นมาก็เราได้มาอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันส่วนดิฉันก็พยายามบำเพ็ญตน ให้มีความสงบคือได้บวชชีอยู่ในร่มของผ้าขาว ส่วนตัวของเธอก็รักษาศีลปฏิบัติธรรมจนกระทั่งถึงกำหนด จะคลอดดิฉันก็เลยใช้วิชาที่ศึกษามาผ่าตัด
อ๋อถ้าวันนั้นเด็กนั้นไม่ได้ออกทางออกออกทางข้างโครงหรอกถ้าวันนั้นออกทางข้างพุ่ง ไม่ไม่ไม่ใช่ออก
ค่ะ อ๋อ ทีนี้ด้วยเหตุนี้เธอมีปมด้อย เลยตัดสินใจจะหาทางออกดังกล่าวพอดีพระนารายณ์ได้มาช่วยเอาไว้อืมนับว่าเป็นบุญหลังอย่างหลงเหลืออยู่
เจ้านู่นก็ยืนไม่ใช่ห้ามเร่งมาก้าวเบากางเกงเออ ไปยืนโชว์หุ่นอยู่ หุ่นผีดีโชว์
เออ เอาเถอะนะไหนๆก็ช่วยมาแล้วในเบื้องต้นขอให้ช่วยในท่ามกลางและช่วยถึงที่สุดเถอะนะ
เอ๊ะใช่ช่วยยังไง
ช่วยหน่อยเถอะเออดีมัดซีมานี่สิ
แหมเอ้ยงานในว่าเด็ดสวย เออ very beautiful แม่งดิบอดดิ เนี่ยบัดโจ ภาษาอังกฤษติดอีอยู่เลยเปรตเออ
เออ แม่ฉันต้องขอบใจ เออเป็นคนที่อยู่วัดเหรอคะ
ฮะ หม่อมฉันอยู่วัด
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุกขึ้นมานั่งตามสบายไม่ต้องคุกเข่าอย่างนั้นหรอก
แต่ว่าหม่อมฉันเป็นพระสกนิกรแต่ไม่จะต้องแสดงความจงรักภักดี
ไม่ต้องละค่ะตำแหน่งพระธิดาฟ้าหญิงน่ะมันอดีตเวลานี้ฉันไม่ผิดอะไรกับคุณยืนอยู่บนพื้นผิวดินเดียวกันนะ อย่าอย่าได้คิดว่าฉันอยู่ในสถานภาพฉันอย่าคิดว่าฉันอยู่ในสถานภาพเอ่อที่เหนือกว่าคุณเลยนะคะเดี๋ยวจะเกิดมีช่องว่างระหว่างเรา
โอ้ เอ่อพระเจ้าค่ะ
อืม ต่อจากนี้ไปนะฉันต้องเป็นหนี้บุญคุณคุณแย่แล้วสิ
อย่าคิดเรื่องหนี้บุญคุณเลยพระเจ้าค่ะหม่อมฉันทำลงไปก็มันทำโดยหน้าที่ของมนุษยธรรม มนุษย์น่ะย่อมมีสัญชาตญาณเมื่อเห็นเพื่อนมนุษย์กำลังมีภัยก็มนุษย์จะต้องช่วยเหลือนะจะต้องตั้งอยู่ในความเมตตากรุณานี่คือลักษณะของมนุษย์ย่อมไม่นิ่งดูดาย
อ๋อจ้ะเธอจิตใจสูงมากนะนารายณ์เออนี่ดูลูกฉันสิสงสารเขาไหม
น่าสงสารเอ่อเด็กน้อยนี่เหลือเกิน
ค่ะ อาชีคะทำไงคะ เอออย่างนี้ก็แล้วกันอาชีช่วยพูดก็หน่อยเถอะค่ะ
อันไหนๆก็ช่วยแล้วในเบื้องต้นก็อยากจะให้ช่วยเหลือในท่ามกลางและให้ถึงในที่สุด
คืออยากจะขอร้องว่า เออให้นารายณ์นะ ช่วย ช่วยเป็นพ่อของเด็กนี้ได้ไหม
ฮะ ตายจริงเหงื่อแตกหน้าซีดเถียว นั่นใส่ พี่เท่ง เอาเถอะเอาเถอะ ของเชียร์ไอ้นี่ก็ดิ เอาเถอะ เอาแต่แม่มันช่วย
อืม อ๋อนี่พี่เท่งอะ พี่เท่งคิดยังไงนะ อี เออ แต่ แหม จากข้อนี้ ไม่หรอก ให้เป็นคนอื่นเถอะ ไม่ใช่เอ็นอะไรมันหรอก เอ็นอะไรมันทำอะไรลงไป ช่วยเหลือใครอะไรลงไปเนี่ยไม่เคยหวังผลสะท้อน อย่างทำบุญให้ทานก็เหมือนกันไม่เคยอธิษฐานใจไม่เคยนึกว่าเอาบุญ เอาไว้พี่เท่งเหรออ๋อนี่พี่เท่งทำอะไรกับใครไว้สักอย่างพี่เท่งจะต้องเล็งถึงผลสะท้อนใช่ไหม คิดอย่างนั้นใช่ไหม ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก แม้แม่มันสวยพูดออกมาได้ เสียแรงอยู่สาวไว้ใจ นะยกให้เป็นพี่เบิ้มพี่ใหญ่ อ๋อเราอยู่ปากเรากู ไม่ได้แตกเลือดพอที่ เราปล้ำ กูยอมรับแล้วว่าเรื่องเงินมันดีทั้งเพศแต่ว่าเรื่องนี้อะไรนี่จุดบอดมัน ผู้จะนาสิบติดมาแปดติดเทสิบเอ็ดอืม น่าคิดเหมือนกัน คืออย่างนี้ยังให้ยังให้กระผมนะฮะอาชีต้องก้าวกายเลยเพราะว่า ถ้าหากว่ากระผม รับเป็นพ่อของเด็กนั่นก็หมายความว่ากระผมนี้กับพระธิดานั้นจะอยู่ในสถานะ ก็บอกเลยนะคะอาชีบอกว่า บอกว่าดิฉันไม่รังเกียจอ๋อพระธิดาเขาไม่รังเกียจเลยเนี่ยพระธิดาไม่รังเกียจแต่หม่อมแต่โดยเฉพาะหม่อมฉันสิฮะพระธิดาหม่อมฉันจะทำตัวอย่างไร ก้าวก่ายไม่ได้หรอกนะละลาบละล้วงล่วงละเมิดไม่ได้ แต่ว่าฉันไม่ถือหรอก คว้างบักฉัน เออแล้วที่ออกมาได้แตกเลือดพอดีนี่ถ้าเป็นก้อยกูแม่ข้าวเครียดได้ทุนรัดตาย บางครั้งนี่ คิดแม่เอาปันเราถ้าถ้าข้าวเครียดได้ทุนเหมือนเหยียบเมียติดพันไว้บางครั้ง มันได้แตกเลือด ไปในโชว์ว่ากูเหมือนไปไหนไปดูราดตรงนั้น เออ คืออย่างนี้ถ้าว่าเธอไม่ช่วยเหลือเขาบางทีน่ะพระธิดาไม่อาจสามารถที่จะลบล้างปมด้อยนั้นได้ ไหนๆก็ช่วยแล้ว แต่ถ้าหากว่ากระผมรับเป็นแต่เพียงพ่อเด็กนั้น จะไม่ก้าวก่ายเกี่ยวกับสถาบันแม่เขา เออลองพูดกับพระธิดาดูว่าเขาจะตกลงไหมอืมรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวซะจริงเชียวเออนี่เขาว่าอย่างนี้ก็บอกว่าจะเป็นพ่อของลูกแต่จะไม่มีอะไรกับแม่ของลูกอย่างเงี้ยนะพระธิดาจะว่าอย่างไร สุดแล้วแต่เขาสิเขาจะไม่นึกไม่คิดก็ตามแต่แต่เมื่อเขาเป็นพ่อของลูกเราอะนะคะไอชี อืมจ้ะ ตกลงนะตกลงว่าจะรับเป็นพ่อตกลงฮะแต่เมื่อรับมาเป็นพ่อแล้ว ก็ผมจะต้องนำไปเลี้ยงของผมเอง นี่นับเบลอเขาเลยนะ
แม่มันตั้งใจทำเช้าเทียง ลูกพาไปอยู่แต่แต่สวนกำไม้เทียง แต่รับโทใส่แขกมันก็นะ โอ้ยจะมีความสามารถจะเลี้ยงเหรอเปล่าผมจะนำไปให้หลวงปู่ทองแดงเลี้ยงนำเว้นไปแกนู่แล้ว แกนู่คิดว่าเว้นมันก็มันที่มันทอดนึงแล้ว ไอ้แล้วก็กูแรงนะไม่โทษ ไม่โทษร้อยใหญ่เราแล้ว พิษไปแล้วตั้งพิษ
อืมเอาเถอะนะมันจะมีความสามารถค่ะมีความสามารถ พระธิดาตกลงแล้วล่ะค่ะ ถ้างั้นจงรับลูกเอาไปเถอะนะ รับไปเถอะนะเอาเถอะนะลูกนะลูกจ๋าตอนที่นี้ไปลูกจะไม่มีปมด้อยอีกต่อไปแล้วต่อทีนี้ไอ้คำที่ว่าลูกไม่มีพ่อน่ะอืมไม่มีแล้วลูกต่อทีนี้ลูกน่ะจะได้มีพ่อกับเขาลูกมีทั้งพ่อ ลูกมีทั้งแม่ เออฉันภูมิใจมากที่คุณเป็นพ่อลูกฉัน
เราเราหนาวหนาวกันแล้ว ไม่เรา ต้องแลกแต่ถึงมือเย็นถึงชอ
เออรับไปเถอะจ้ะ
พระธิดาอืม
อ้าวไปเถอะนะลูกฝันเอ้ยฝันจงอยู่กับเนื้อกับตัวจงไปอยู่กับพ่อเถอะนะแต่หม่อมฉันจะต้องนำไปเลี้ยงของหม่อมฉันเองแล้วก็ในระหว่างในระหว่างหรือในระยะที่หม่อมฉันเลี้ยงเนี่ยห้ามไม่ให้พระธิดาน่ะไปเยี่ยมลูกบ่อยนักนะ จะพยายามปิดเอาไว้ว่าแม่อยู่ที่ไหนก็จะจะไม่บอก นึกถึงเด็กนี้แล้วก็รู้สึกว่านึกถึงชีวิตภูมิหลังของหม่อมฉันเพราะหม่อมฉันไม่มีเขามีเขาไม่มีแต่เพียงพ่อ แต่หม่อมฉันไม่มีทั้งสองอย่างไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่เดี๋ยวก่อนฮะอาชีก่อนอื่นถ้าหากว่าอาชีนะช่วยเหลือกับผมหน่อยได้ไหมฮะให้ช่วยเหลือยังไงล่ะช่วยเหลือช่วยสืบเรื่องแม่ผมอ้าวเรื่องแม่นะอาชีจะรับรองเองว่าจะสืบให้ขอให้พ่อหลานชายน่ะจงรับเด็กนั่นไปเถิดนะครับครับ
แล้วเมื่อเราเป็นบิดา มีกล้องทารก แล้วเอื้อมมือยก บุตรนันเรียนฟ้าเสียงขวาลันคำรองสร้างข้าว อ๋อไอ้ไรเทงมาได้แล้ว เฮ้ยไม่รู้ไม่ได้
เอออะไรนะทำไมแปลกเหลือเกิน พายุมาหน้าแล้ง
เทงปลื้อแล้วไอ้เทงอ่ะ ช่วยตาช่วยตาช่วยตา ว่าป้ายเทงได้แล้ว ช่วยนะดองมาดิดองดอง ดองเอาดองมาวิ่งดิอืม ว่าป้ายเทงได้แล้ว แม่แม่ กูจะเธอไม่น่าเลยใช่เอาเอา คุณนึกว่าป้ามึงไม่อย่ามาตกใจดอก กูไม่ได้เดี๋ยวก็เพราะว่านะก็บอกแพ้มันกูก็บ่บ่ได้เลย แม่เราไอ้ไรผันพลือปะวายนูรับโลกเท่านั้นเลยเออ คว้ามันโยได้ไหนนะมันบ้าย่ออยู่ตรงไหน กินแร่เท่าแรงเมื่อนี้นี่คว้ามาพลือหรอก เนี่ยเนี่ยรถใจมันไม่พาดอกพามึงกันดีมาพาหยอดโน้ตไปดีวะ มันโกรธหยอดโน้ตว่าโกรธมึงด้วยเหรอ โกรธเฉยโกรธว่าหยอดโน้ตจีน่ามัน อ่ะมึงไม่พาดอกโอ้มาแปลกพอทิก เมื่อเสียงควาเล่นกำรามกันซ้ำค่ะควานลงมาเปรียงเปรียงเสียงสุนีควันหาแก้วตอกตอก สองพอลูก เป็นในเม็ดไม้สำคัญ
อ๋อแปลกจริงนะคะอาชี
เมื่อควันหาแก้วมันตอกตอกในสองพอลูก เหมือนพอปลูก ความรักนี่ไว้เป็นสักขี ผู้อื่นยืนอยู่ไกลแต่ไม่มีควันหานี่ แจ้งชัดแต่มันอัศจรรย์
เห็นไหมแสดงว่าฟ้าดินย่อมรับทราบถึงความเป็นพ่อเป็นลูกระหว่างไอ้หนูมันกับคุณน่ะ
ฮะ ลาก่อนจ้ะ
ค่ะ
กราบลาฮะอาชี
อ้าวคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเถอะนะ
ไปกันเถอะ
อ๋อแหมฉันคิดถึงลูกฉันแย่เลยชอ อ่ะฮะ
ครับ คิดถึงโลกแต่ต้องคิดถึงใครด้วย ไม่ทราบครับ
เออก็คิดถึงคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
นอกจากพ่อแม่แล้ว
คิดถึงคนที่เลี้ยงลูกฉัน
ไอ้โลกมาว่าแต่กู
ก็เป็นคนดีนะ
ไม่ทราบครับ
ทำไมจึงพูด กระโชกกระชากอย่างนั้นอ่ะฮะ นี่ว่างๆนะที่ต้องไปเยี่ยมบ้างล่ะอ่าวัดส้มเปี้ยนอยู่ไกลไหมฮะ
ถ้าว่านับระยะทางแล้วถ้าว่าสามกรัมครึ่ง งั้นมันสร้างกุ้งดอกเออ
อ๋อ แหมเขาเป็นคนรักเด็กนะ
เอาชอบกับเด็กครับเด็กมาเที่ยวในสำนักในวัดแล้วแม่เอ้ยโอมจูบเราว่าเราร่างเราจะหลกเคย ชอบเด็ก แต่ว่าไม่ไม่ได้เด็กที่ แต่ไม่ปลือได้โลก่อนได้เมีย
พูดอะไรก็ไม่รู้
น่าเด็กมาหลงจุ่มปัวยาวันนั่น เออก็โทษกับ น้องนี้
อ่ะค่ะขอบคุณมากที่เรียกน้องกันเองนะคะ
ขับกันเอง
ดิฉันชื่อมัตซีค่ะ
อ๋อ มัดซี่ มัดซี่นี่เมียประเวศสั้นโคกไม่ใช่ครับ ประเวศสั้นโคกกันเต็ดไอ้กันน่าจะเรียกไปกับจูต้อย
อะไรไม่รู้เละเทะใหญ่แล้ว
อ๋อครับผมจำผิดซะปะนั้น
นะคะ
ครับ
จะไปเยี่ยมลูกบ้างคงไม่เป็นไรแหละนะ
ครับเดี๋ยวผมวาดแผนที่ให้ โรโรโรไหมครับวาดปะนี้
อะไรไม่รู้กลม
กลมกลมเปล่ายาวๆอ้อย
เลยไม่รู้เรื่องเลย เออเขาเป็นคนดีนะคะอาชีคะ ยินขอบอกอาชีตรงๆค่ะว่าทันทีที่ได้เห็นหน้าเขา เขาเป็นคนหน้าเศร้าๆซึมๆอะเป็นบุคคลที่น่าสงสารรู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัว หน้าไม่เป็นคนทะเยอทะยาน เอ่อค่าของคนเนี่ยนะอาชีถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในฐานะใดก็ตามแต่ ค่าของคน เกียรติ ชื่อเสียง ฐานะความร่ำรวย ไม่ใช่เกณฑ์ที่เราจะเอามาตัดสินไม่ใช่เป็นเครื่องวัดคนเครื่องวัดคนที่แท้จริงคือคุณธรรมนั่นสิฮะ ธิดาเข้าใจถูกต้องฮะ
กูแค่ใจสวยใจโอ้ย อะไรนะมาหมูมาเรามึง เอาแม่มาแล้วโลกไม่สนใจ คนเรากินแล้วเขาเล้งมาถึงวันนั้นแล้วไม่ใช่ตอดพานออกวันนั้นพูดนุ่นเขากันแล้วกินแล้วกัน มันกินแล้วแบบนี้ เอาแต่โลกไม่เอาแม่มาแล้วร้อยร้อยนึง ไปอันลาว อันนี้ปล้ำนะ มึงแล่แบบนี้ อันตอนนี้พาราที่รับผิดชอบเขาพาโลกไปเลี้ยงทีนี้เลี้ยงอย่างดีอ่าโลกส่งให้เรียนนะ โลกมันให้เรียนหนังสือ แหมมันหยัด อะไร ใช่หรอ เตงแล้วก่อยแปลก็ผักเดียว นั่นมึงมึงให้กูน้องเรียนอย่างดีโลกให้เรียนหนังสือแม่มันหยัดน้ำว่าปลือเดียว มึงว่าปลือนะ อ๋อมันอยู่ในกรอจริงกู แล้วกูว่าปลือมึงว่าโลกให้เรียนหนังสือแม่มันหยัดนั้นมึงว่าปลือนี่ อ๋อแล้วมึงไปต่อเขาใส่หรอ อ๋อมรอแต่ไหนที่เจียน นั่นน่ะแบบนั้นถ้าเห็นถ้าว่า ถ้าว่าถ้าว่าไม่รู้จักเว้นวักเว้นตอนมันแล้วมันคุยกันเข้ากันเลยความหมายมันเปลี่ยนไป